สวัสดีครับพบกับผมช่างโฮซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆ เปลี่ยนคอพัดลมกันนี่ฮะ ครับ นี่ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะฮะว่า เราจะเปลี่ยนยังไงนะครับคอพัดลมได้มาแล้วนะครับคอใหม่ เดี๋ยวเรามารื้อเปลี่ยนกันนะครับผมจะ แนะนำวิธีการเปลี่ยน ก่อนอื่นก็เปิดข้างล่างออกก่อนนะฮะเปิดฐานมันออกก่อน ก็มีสลักอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยสลัก สองข้าง เป็นสลักนะครับสองข้าง แล้วก็ข้างในอีกอันหนึ่งนะฮะ ซึ่งเรากดเฉพาะข้างๆก็ออกแล้ว กดแล้วก็ดันออกด้วยนะฮะกดแล้วก็ดันออกด้วยนะครับ เอาฝามันก่อน สายไฟนี่เราก็ตัดตรงคอมาเลยนะฮะ ตัดเนี่ยตัดไว้ในหัวกะโหลกดีกว่าเวลาเราต่อมันจะได้อยู่ในหัวกะโหลกเห็นไหมครับ แล้วก็ขันน็อตออก ครับแล้วก็เราก็กดคอเนี่ยลงมานะฮะ กดคอลงมานะครับกดลงมาให้สุด นะฮะ กดลงมา เสร็จแล้วมันจะมีน็อตอยู่ข้างใต้นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมน็อตเนี่ย น็อตสองตัวนี้ ครับเราก็ไข น็อตมันก็คือน็อตแบบนี้นะครับเนี่ยมันเป็นน็อตแบบนี้นะครับเนี่ยน็อตอยู่อย่างนี้ เป็นน็อตล็อกไอตัวล็อกเนี่ยนะฮะ ล็อกแบบเนี้ย เราไขน็อตออก นะครับพอไขน็อตออกแล้ว เราก็จะเอามันออกมาได้ มันจะออกมา เห็นไหมฮะ พอเสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆกดไว้ ค่อยนะฮะกดแล้วมือประคองขึ้นมานะครับมือประคองขึ้นมาสุดแล้วก็ค่อยกดไอ้นี่ไว้ด้วยแล้วก็ดึงออกครับแค่นี้เอง นะครับแค่นี้คอก็ออกมาแล้วนะฮะแค่นี้คอก็ออกมาแล้วครับ เสร็จแล้วแล้วก็คอใหม่ใส่เข้าไป เสร็จแล้วแล้วก็คอใหม่ใส่เข้าไปนะครับนี่ฮะ นี่ นะครับ มันจะมีสปริงอยู่ข้างล่าง สปริงปะทำให้มันเด้งขึ้นเด้งลงได้เนี่ยสปริงอันเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับตรงเงาเนี่ยเป็นสปริงม้วนมันเกี่ยวอยู่แล้วนะไม่ต้องไปยุ่งกับมันเวลาที่เราใส่ลงไป ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปล็อกสปริงเองมันจะล็อกสปริงของมันเอง นะฮะ ครับเสร็จแล้วก็กดลง ตอนเราเอาขึ้นนะฮะนะฮะเหมือนกัน เสร็จแล้วปุ๊บล็อกไว้เห็นไหมครับ แล้วเราก็หงาย แล้วก็เอาไอ้ตัวล็อกที่เราถอดออกเมื่อกี้เนี่ย ใส่กลับเข้าไปนะครับโดย ร้อยสายไฟนี่เข้าไปก่อนเนี่ยร้อยสายไฟเนี่ยเข้าไปก่อนโอ้ย นี่นะครับ เราใส่เนี่ย เอาไอ้ตรงร่องเนี่ยครับเนี่ยร่องจะมีร่องหลังใช่ไหม ร่องเนี้ยสายไฟมันจะเข้าร่องนี้พอดีสายไฟที่เราแหย่ไปเมื่อกี้เนี่ย ลองซ้ายขวานะ มันก็จะลงไปล็อกในปีกของมันพอดี จะมีปีกอยู่สองปีกเห็นไหมครับจะปีกจะมีปีกอยู่ ครับเห็นไหมเห็นปีกไหม เนี่ย ซ้ายขวานะครับล็อกมันก็จะล็อกลงไปพอดี
ฟังเรื่องราวของคุณลุงอรุณนะคะพี่เอ๋ต้องบอกว่าเวลาผู้สูงอายุเนี่ยเกิดอุบัติเหตุพลัดลื่นหกล้มต่างๆเนี่ยโอ้โหน่ากลัว ค่ะ นะคะว่าโอ้โห ไม่ว่าคุณลุงอรุณนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไปเนี่ยล้มไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ต้องดูรองเท้าอย่าให้ลื่น
นี่ฮะ มันก็จะลงไป
พื้นอย่าหัก ทั้งความเสี่ยงความเสี่ยงสำคัญอย่างคุณสันติซึ่งเป็นลูกชายของคุณลุงอรุณเนี่ย ก็ที่ ตื่นแค่สไลด์พอล้มจึงกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง นะคะ
ก็จะเข้าไปอยู่อย่างนี้
ไม่ใช่เรื่องคุณภาพของตัวเราเองค่ะแนะนำค่ะข้าวแท้ 100% เมกาล่าพลัสนะคะกับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้หลายชุดโปรโมชั่นด้วยกัน สั่งซื้อได้เลยค่ะที่
ครับตอนนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะล็อกติดเรียบร้อยแล้ว โอเคก็เป็นนั้นว่า ชุดล่างนี่เสร็จแล้วนะครับ ชุดล่างนี่เสร็จแล้ว เรียบร้อย ครับ เรียบร้อยไหมครับนี่เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้ว เราก็เก็บงาน เสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดฝาเลยนะครับ เราก็จะได้ไปต่อสายไฟข้างบนต่อไป เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่สายนะครับกลับเข้าที่ ประกอบข้างล่างเข้าที่เข้าทางไปเลยนะฮะ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนคอนะฮะก็ แค่นี้เราก็เปลี่ยนคอเสร็จแล้ว ก็ดึงออกไปเลยครับ ตัวนี้ออกจะฝืดนิดหน่อยด้วยนะเดี๋ยวผมว่าจะต้องเติมน้ำมันให้เพิ่มเติมสักนิดนึง อะไรที่มาถึงมือช่างแล้วทำให้ได้ก็ทำให้ไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียดายแรงครับไม่ต้องเสียดายแรง ว่าจะเปิดมาเติมน้ำมันให้หน่อย ตัวนี้แกนไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยดีแต่ว่าเดี๋ยวถอดดูให้เลย ไม่ถึงก็เปลี่ยนนะครับแต่ก็คงจะเติมน้ำมันให้เพราะว่า ลูกค้าเสียค่าคอไปหลายบาทแล้วนะนี่ผมก็จะเปิดมาเติมน้ำมันให้ก่อน ก็เปลี่ยนผ้าซับ ให้ด้วยชิ้นหนึ่งครับ เปลี่ยนผ้าซับน้ำมันให้ด้วย ทำงานให้คนเอาไปลือเลยนะครับเวลาทำงานนะให้เขาเอาไปลือเลยว่าร้านเราทำดี ครับ อย่าเสียดายแรง เนี่ยฮะแห้งน้ำมันแห้งจริงๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราทำให้เท่าที่เราทำได้นะครับเราไม่ปล่อยกลับไปอย่างนี้แน่นอนครับ ไม่งั้นเดี๋ยว หิ้วไปก็เดี๋ยวต้องหิ้วมานะครับ ครับเดี๋ยวเราวัดค่าคอยของตัวนี้เลยนะฮะเป็นสถิติไว้เลยนะครับ ค่าคอยเพราะว่าถอดแล้วก็วัดค่าคอยด้วย เราวัดที่ผลรวมนะครับเราวัดที่ขั้ว C นะ ก็คือสายสีเทากับสายสีส้มนะครับ เห็นไหม300 936 โอห์มนะฮะ936 โอห์ม โอเค แกนฮาตาริยาว19 เซนนะฮะ ยาว19 เซนแกนทั้งอันยาว19 เซนนะฮะ แกนฮาตาริยาว19 เซนนะครับ ช่วงสลักใบถึงปลายที่4 เซนนะครับสลักใบถึงปลายที่4 เซนนะฮะ ช่วงทุ่นถึงปลายด้านท้ายนะครับ6 เซน นะฮะ ทุ่นถึงปลายด้านท้าย6 เซนนะครับ นี้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะฮะ อันนี้บูทหน้าแย่แล้วนะครับเปลี่ยนให้เลยดีกว่า ผมไม่สบายใจนะ ถ้ามาแล้วมันเห็นสภาพมันไม่ไหวเราก็ เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนบูทให้ลูกนึงครับไม่คิดตังค์อันนี้ ฟรี นี่นะ แห้งสนิทเลย แห้งสนิทเลยนะครับ
ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งและการออกเสียงลงคะแนนหรือว่าลงเสียงต้อง
ก็สรุปว่าถอดมาแล้วทำใจไม่ได้นะเปลี่ยนบูทให้เลยแต่ว่าไม่คิดตังค์นะ เพราะว่าเสียค่าเสาอย่างเดียวก็มันก็ เสียตังค์อยู่แล้วนะครับก็ ช่วยแบ่งเบาภาระนะฮะ อย่างน้อยก็ใช้ไปได้อีกพักใหญ่แหละครับ แต่ถ้าผมไม่ทำให้ไปนี่ไม่เกินเดือน2 เดือนนี่ก็เสียแล้วฮะเสียแล้ว
เหมือนกันนะ YouTube แผ่นดินไทยคุณจะมีสิทธิเสรีภาพในการใช้ชีวิตค่ะไม่ใช่ให้ใครต่อใครเนี่ยจะมาแงะเอาข้อมูลส่วนตัวในมือถือได้นะคะแต่ตอนนี้เราก็
อันนี้เรื่องถึงสภาแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะมีประท้วงไปถามพี่โอบ้างสัปดาห์หน้านะครับ เรื่องความคืบหน้าทางเข้าสภาหน่อยนะไปเช็คบรรยากาศหน่อยว่าบรรยากาศในสภาเนี่ยนะฮะ แหล่งข่าวบางคนเนี่ยบอกมาบอกว่าพี่เรื่อง บรรยากาศในสภา ว่ายุบสภาเลยนะว่างั้น
ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับฮาตาริคอหักตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนคอแล้วก็ดูแล บูช ใส่ผ้าซับน้ำมันให้ใหม่ด้วยนะฮะแต่แกนยังไม่ได้เปลี่ยนครับตัวนี้ก็เลยไม่มีการรับประกันเรื่องการหมุนนะครับ เพราะว่าผ้าซับน้ำมันแล้วก็บูชเนี่ยเปลี่ยนให้ไม่คิดตังค์เลยนะครับคิดเฉพาะค่าคออย่างเดียวนะครับ ค่าคอยาวๆนี้ นี่นะ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปมีอะไรก็ติดตามครับ สวัสดีครับ